สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเพื่อนๆฝากให้กิกกี้นะคะมารีวิวค่ะว่าหอมเลยสายพันธุ์แท้สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีเหลือที่จะแบ่งปันหรือว่าอพอที่จะให้เพื่อนๆได้เอาไปปลูกขยายพันธุ์หรือไม่นะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาลุยที่สวนค่ะมาบุกถึงสวนในชุมชนเลยนะคะ ซึ่งในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะก็มี หมู่บ้านตามชุมชนที่เขาปลูกหอมเลยจำนวนมากค่ะ ก็มี ทุกจุดเลยนะคะทุกคนทุกอำเภอที่มีการปลูกหอมเลยสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะ ซื้อหาหรือว่าเดินซื้อตามตลาดนัดตลาดตามวัด หรือแม้แต่จะมาที่สวนก็มาได้เลยนะคะ อย่างที่จังหวัดมหาสารคามก็จะมีบ้านป่าจานบ้านวังไผ่บ้านน้องคูนะคะ ในโซนในตัวอำเภอเมืองเนี่ยบ้านเกิ้งบ้านลาดเนี่ยเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านมาแล้วก็แวะเยี่ยมชมได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นอยู่เชียงใหม่ไม่สามารถมาได้แต่อยากได้สายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็สามารถทักมาได้ค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่คงทนแล้วก็ สามารถปลูกได้ในสภาพดินที่ไม่ต้องดูแลมากค่ะ อย่างที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยลักษณะดินก็จะเป็นดินทรายผสมดินร่วนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินทรายค่ะ ซึ่งวิธีการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ แค่ใส่ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ควายนะคะ ก็ทำให้หอมเลยสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์แท้ของจังหวัดมหาสารคามนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้อย่างงอกงามโดยที่เราไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายค่ะ และนี่ก็คือจุดเด่นของหอมเลยสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะช่วยอนุรักษ์สายพันธุ์หอมเลยโบราณไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากบ้านเมืองเราไม่ไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากลูกหลานเราก็สามารถทักมาที่เบอร์ไลน์กิกกี้เพื่อที่จะ ส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งราคาส่งนะคะกิกกี้ก็จะให้คุณยายเนี่ยถอนมาให้ค่ะ ก็จะส่งรวมค่าส่งเลยค่ะ กิโลกรัมแรกเนี่ยหนึ่งสองร้อยบาทนะคะ กิโลกรัมแรกสองร้อยบาท กิโลกรัมที่สองรวมส่งนะคะสองกิโลกรัมก็สามร้อย สามกิโลกรัมก็สี่ร้อยห้าสิบ สี่กิโลกรัมก็หกร้อยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการปลูกหอมเลยแบบง่ายๆค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินง่ายๆ เขาก็ปลูกแบบว่าไม่ได้บำรุงอะไรมากมายค่ะทุกคน ก็ทำให้หอมเลยสายพันธุ์นี้นะคะ สามารถที่จะเจริญเติบโต แล้วก็สามารถที่จะเป็นหอมเลยที่ อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะคะ วันนี้กิกกี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตอีกรอบค่ะสำหรับแปลงยกสูงนะคะ ซึ่งแปลงยกสูงเนี่ยที่กี้ได้สอบถามคนได้ข้อมูลก็คือเอ่อทำเพื่อปลูกแปลงผักที่เป็นพวกผักชีนะคะ ผักหอมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่สำหรับหอมเลยเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ใช้แปลงยกสูงนะคะ เพราะว่าพวกแมลงพวกหอยเนี่ยก็ไม่ใช่ศัตรูหรือว่าเป็นปัญหาสำหรับการปลูกหอมเลยค่ะ เพราะว่าหอมเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีศัตรูพืชหรือว่ามีหอยมากัดกินนะคะ ปลูกแบบนี้ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะ ทุกคนเห็นดินไหมคะ นี่คือดินปลูกนะคะ ทุกคนก็ทำให้หอมเลยนะคะ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สวยงามแข็งแรงค่ะ ขอย้ำว่าเป็นหอมเลยสายพันธุ์แท้ที่แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถปลูกได้ในดินที่ไม่ต้องบำรุงมากค่ะ ดินที่ไม่ต้องบำรุงมากอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นดินทรายนะคะ ทุกคนเป็นดินทรายผสมดินล้วนนิดหน่อย ก็ปลูกตามสภาพภูมิประเทศตามชุมชนในท้องถิ่นนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลหอมเลยแล้วก็ผักแต่ละชนิดได้อย่างสวยงามตามสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปลูกในกระถางในพื้นที่ในจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้บำรุงมีดินนะคะ หรือ บำรุงด้วยปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้หอมเลยนะคะ เจริญเติบโต แล้วก็เป็นหอมเลยที่เราสามารถปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วก็กินได้ตลอดชีวิตส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะ ให้ลูกให้หลานได้ปลูกต่อได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อสายพันธุ์ใหม่หรือว่าซื้อต้นหอมใหม่มาปลูกนะคะ ปลูกแค่ครั้งเดียวก็สามารถกินได้ตลอด แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ตลอดค่ะ และนี่ก็คือจุดเด่นนะคะของหอมเลยค่ะ และจากข้อมูลอีกข้อมูลนะคะ จากการสอบถามคนที่นิยมกินหอมเลยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าหอมเลยเนี่ยมีความหวานค่ะ โดยเฉพาะเอาไปใส่อาหารอย่างเช่นแกงอ่อมนะคะ ก็จะทำให้รสชาติของหอมเนี่ยนะคะ ชนิดนี้หวานที่สุดในบรรดาหอมทุกชนิดนะคะ ได้รับการการันตีจากคน ที่มีประสบการณ์นะคะ ในการปลูกหอมเลยแล้วก็ใช้หอมเลยเนี่ยเป็นอาหารประจำบ้านประจำครอบครัวนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยปลูกอยากจะหามาปลูกก็สามารถที่จะทดลองปลูกได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็ปลูกใส่กระถางก่อนก็ได้ค่ะ ใส่กระถางใส่ตะกร้าใส่เข่งนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะสำหรับหอมเลยสายพันธุ์แท้สายพันธุ์โบราณของจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะให้เพื่อนๆได้มั่นใจค่ะว่าในจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะ มีหอมเลยจำนวนมากค่ะ พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนของเรา ที่สนใจทุกวันนะคะ ขอย้ำว่า ส่งให้ได้ทุกวันค่ะสำหรับหอมเลยที่เพื่อนสนใจค่ะ ไม่ต้องจองคิวไม่ต้องรอ ไม่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เราถอนสดให้ทุกวันค่ะสำหรับหอมเลยจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันอุดหนุนหอมเลยของคุณยายในชุมชนนะคะ เพราะว่าคุณยายที่อนุรักษ์ไว้หรือว่าปลูกสืบทอดต่อๆกันมาเนี่ยก็เป็นคุณยายรุ่นอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ ซึ่งปลูกมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวตอนอายุ สิบสี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นเราคนรุ่นใหม่ก็ต้องช่วยคุณยายอนุรักษ์หอมเลยสายพันธุ์แท้สายพันธุ์โบราณให้คงอยู่คู่กับคนไทยแล้วก็ลูกหลานเราสืบไปค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ